สวัสดีครับพี่น้องครับ นี่มาเบิงพามาเบิงลานจอดรถครับ พี่น้องบ่ต้องไอ้เข้ามาข้างในอบตแล้วนะครับ เพราะว่าหม่องจอดรถเต็มอะยะเบิดแล้วครับ รถหมอลำเฮากะพอแฮงแล้วแล้วก็เนี่ยพี่น้องเบิ่งครับ ไปข้างหน้าครับเปิดเพลงคือว่าอีกแล้วพี่น้องเต้นกระจายเลย โอ้บรรยากาศมื้อนี้ดีคักเดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งปึ๊บผมนี่โอ้ใหญ่ที่สุดในชีวิตที่ผมเคยเห็นครับบ่แม่นภูเขาเด้อนะพี่น้องกองขยะเด้นี่ป๊าดป๊าดยุงทอมแมงวันได้ไหมบินตำหู <laughs> ว่าตายไงเหลียวแต่เพิ่นก็อ่าบริหารจัดการทางอบตโอ้ยยุงมีแต่แม่ใหญ่ๆวะ
น้ำกิน
เอาน้ำมายัง
น้ำกิน
อ๋ออันนี้ทางออกไปถนนอีกเส้นหนึ่งครับอ๋อทางเข้าทางออก อ๋อ ข้างหน้าเพิ่นปิดเส้นทางบันไดอะ มันมีสิน มันมีสินค้าพี่น้อง มีร้านกับข้าวอิหยังอะเต็มเลยครับ แต่ไปถ่ายบ่ได้คือเก่าหั้นล่ะ แต่คนหลายหลาย แน่ มันยังบ่ฮอดได้อยู่ มาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย มาแล้วเพลงผม เอา อ่า เป็นไดน้อ เป็นไดน้อ รอดหรือเปล่า เพิ่น เพิ่นนั่นไปรอดจอดถึงอยู่แต่ผมนี่จักอีรอดบ่รอดจักอีได้ลง เอ้ย ยากนะพี่น้อง <laughs> โอ้ แต่เพิ่นจัดระบบอิหยังของเพิ่นน่ะดี ดีดีเดะพี่น้อง น่ะเบิ่งดู ล่ะ เนี่ย สุดยอดเลยอะ ชดเชยไอ้แนวสิ่งที่เราขาดหายไปคือว่า เราก็ต้องยอมรับว่าบรรยากาศส่วนหนึ่งเนี่ย แม่นบ่ครับ <coughs> บรรยากาศส่วนหนึ่งคือเสียไปกับอันนี้ อ่า แต่เราชดเชยมากับ อันนี้จั่งซี้ ประมาณนี้พี่น้อง ป๊าด แต่มีแต่แนวอลังการเด้อพี่น้องเพิ่นเฮ็ดอะ โอ้ย สุดยอด อ๋อ อันนี้เพิ่นก็เฮ็ดเป็นหม้องจอดรถคือกัน เพลงนี้ก็ลิขสิทธิ์ว่าจำได้อยู่นะ เออ หนูกลับดีกว่า ไปแล้วไปแล้ว ทางออกงานครับ ถ้าพี่น้องเข้ามาแล้วก็เลียนจากรถบัสนี่แหละ แดนเซอร์เข้าไปแล้วก็เลี้ยวขวาออกได้เลยครับ
รถอะเยอะเนี่ยแล้ววอกูพี่ทัศน์ไปแล้วรถกูไปด้วยเอาทั้งวอเอาทั้งวอทั้งรถกูไปหมดเลย
สะอ่อนแต่นี่แหละ สูงใหญ่อีหลี มโหฬารอีหลีพี่น้องป๊าด เพิ่นเอาขึ้นไปเทิร์นกันได้ยังไงเนี่ย เอาขยะทั่วกรุงเทพมาเท อยู่นี่ตีตอนนี้ โอ้จังไร สวัสดีครับ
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 โอ้สวัสดีช่องบ่หลับบ่นอนบ่หลับบ่นอนดีๆ ยังบอกยังถ่ายมานำอยู่ดิ
ครับ
จะคลิปเลยมั้นี่
ซีครับ
โอ้พี่น้องเบิ่งดีนะผมว่าจอ
พระเอกพระเอกเอกนี่ได้จากคลิปแล้ว
เพราะไหนพ่อคลิปแล้วครับ
นอน
นอนงาน
ขาจะนอน
สอด มันขึ้นฉากเมื่อยไหม
โอ้ครับเอาสู้กันไป
ครับผมครับผม
ครับมัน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 เมื่อนี้มันมันครับ เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวฝากไปเท่านี้กันครับพี่น้องครับ พอโดนแล้วเดี๋ยวได้อาบน้ำอาบท่ากันมาเลย ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ